ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวาร์ปอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ
อันนี้มันของอะไรนะที่ว่ามันมีอีกแบบหนึ่งอะ อันเดียวกันปะวะส่องดิ
ฟื้นฉันฟื้นอย่างไรไม่ทน ควยมึงเป็นใครวะเนี่ย <laughs> กูฟื้นมาจากความตาย ไม่ต้องฟื้นกันแล้ววันเนี้ย เฮ้ย เกือบกูตายเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปราสาทคาสโน หลังจากการฟาร์มอันเหน็ดเหนื่อยจากสเวโรจาร์ผมก็ได้ตัดสินใจว่าจะมานั่งพักที่ปราสาทแห่งนี้สักหน่อย แต่ในระหว่างทางที่มาเนี่ยผมได้ยินเสียงปืนไล่หลังมาเป็นระยะระยะ การพักครั้งนี้ดูจะไม่ค่อยชิลสักเท่าไหร่ ผมก็เลยจะวางกระเป๋าล่อไว้ตรงบันไดเผื่อจะมีคนวิ่งมาเปิดรูแล้วผมจะแวบลงไปยิง คนร้อย มาแล้ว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  อย่าหนาวนะมึง เรียบร้อยไอสัตว์เสร็จกูดิ <laughs> ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะสำเร็จเหมือนกันแค่วางโมซินทิ้งไว้ที่พื้นกับวางกระเป๋าแล้วก็กระจายของให้มันดูรกๆหน่อย มันจะสามารถเบ็ดคนได้จริงๆอ่ะ โดนแดก โหแม่งเกาะเพจซะด้วย ปืนครบครัน อาหารนี่เต็มตัว กูไม่ต้องออกไปฟาร์มแล้วสบาย เชี่ยนี่น่าจะเพิ่งกลับจากคอนวอยแล้วเนี่ย มีของพวกระเบิดแก๊สไม่ใช่ไอ้ลูกระเบิดกับแม็ก60 M4 ด้วย น่าจะมีคอนวอยรถไฟเกิดแล้วเนี่ยทรงนี้ หลังจากการเดินทางอันแสนยาวนานของผม ผมก็ได้กลับมารวมตัวกับเพื่อนได้สักที หลังจากที่เมื่อวันก่อนเราไปเคาน์เตอร์ raid แล้วก็เละเทะไม่เป็นท่า ยังมึงสับตีนแตกฝาตีนระเบิดเลยวะ โอ้ยความแม่นยำบวก100ยิงชุดเต็มให้ยิงโดนแบบนี้บ้างนะกูขอละ เจอศพละ เหี้ยแบตเตอรี่แล้วก็ยาเชี่ยเขาก็แค่ survivor หนุ่มที่ต้องการจะมีชีวิตผมได้ไปฆ่าเขา เพียงเพราะเนื้อกระป๋องโง่ๆไม่นานหลังจากที่ผมมาถึงตี้ไหนก็ตามที่ผ่านทางที่เราอยู่ก็โดนเก็บเรียบผมหมายถึงเรายิงทุกคนที่เราเจอนั่นแหละจะเด็กชุดเต็มจะไก่จะน้อยอะไรก็ตามจนประชากรแห่งเมืองเบเลไม่พอใจต่อการกระทำพวกเราอีกต่อไปเลยลงมติว่าจะลงขันพวกกูซะ
ผมไม่ยังไม่เห็นทำนะ อยู่ข้างต้นไม้ เปล่า
ใครจะลงไปชาร์จมึงวะไอ้เหี้ยมึงปืนกลหนักอ่ะกูเกาะหนักก็จริงอ่ะแต่กูสกอร์ เปี้ยนอ่ะไอ้เหี้ยมันยิงใส่ผมไม่มีอะไร
ยิงใคร
มันยิงผมมันยิงผม
แต่คุณบอลยิงเหรอ
รู้ตำแหน่งไหม
มันยิงอยู่บนอพาร์ตเมนต์
รู้ตำแหน่งมันปะ
เฮ้ยผมเจอตัววิ่งเข้าโรงเรียนละ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยมุมไม่มียิงว่ะ ไอตัวที่มันเอาของคุณทุเรียนไปแน่ๆเลย100%จำกระเป๋ามันได้แต่มันใส่ชุดวันรอบเนี้ย
เคลียร์คลองมาอยู่วิ่งเคลียร์คลองมาเรื่อยๆค่อยๆเคลียร์ของก็หิวอีก
พลาดว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเล่น
มันอยู่ในโรงรถมันอยู่ในโรงรถ
โอเคลงรถข้างตึกใช่ไหมครับ
ล้มมันล้มมันล้มมันตาย
สวย
สวยๆค่อยๆเล่นนะ ของข้างในมัน
พยายามอยู่
เอาให้หมด ซอมบี้มาว่ะผมยิงว่ะ
คุณยิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเครอเป้าได้สวยเดี๋ยวผม
ผมวิ่ง
ดูการเคลื่อนไหวให้
มาโรงเรียนนะผมวิ่งมาทางโรงเรียน
โอเคเห็นแล้วแล้ว
นี่ผมจะถึงโรงรถแล้วเห็นปะ
ตรงไปตรงไปตรงไป
ถือโมซิ่นเขียว
เห็นแล้ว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 ตัวผู้ชาย น่าจะเป็นตัวที่ยิงผมปะวะคุณมันมีปืนอะไรอะ
มีโมซิ่นกับ CR ครับ
โอเคไอตัวเนี้ยที่ยิง CR ใส่ผม
ผมคิดว่าตัวที่วิ่งไปเอาปืนแล้วเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาด้วยกันเจอแล้ววิ่งอยู่ตรงที่เต็นท์เลย โดนล้มขาหัก น่าจะดีมาว่ะ โอ้ยมันสวนผมมันไอ้เหี้ยขามันหัก
ตายเหรอ
ตรงเต็นท์ ผมตาย
คนตายเหรอ
ขามันหักอยู่ตรงเต็นท์
ตรงเต็นท์โอเคโอเคผมวิ่งออกมาทาง market
ไม่ เดี๋ยวมันจะให้เพื่อนไอ้ตัวที่ไม่มีปืนนะมาเก็บศพผมไปคุณโฮ
มาเก็บ
ไอ้ตัวที่มันวิ่งมาที่โรงรถอะ
มันยิงใส่ใครไม่รู้มันยิงใส่ใครไม่รู้
ยิงซอมบี้แน่
ใช่เพราะขามันหักแต่เพื่อนมันอยู่ใกล้ๆนะ ไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลย ใช่ผมยิงมันขาหักใช่ป่ะแล้วผมเปลี่ยนมุมคุณนึกออกป่ะตรงกลางมันมีที่แบบ เราเปลี่ยนหน้าต่างไปขวาได้อะผมเปลี่ยนไปขวาปุ๊บมันยิงผมตายเลยนึกออกป่ะ
ผมว่ามันมุดเข้าไปในบ้านพวกกระเช้าพวกช่างว่ะเพราะว่าผีมันไม่ตามมาแล้วตอนเนี้ย ผีมันแค่เดินแบบเดินเร็วอะ
เกมบ่อน้ำใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ชุดดำใส่หมวกแก๊ปมั้ง ผมย้ายข้ามฟากมาแล้วข้ามฟากริมน้ำมาทางฝั่งที่มันอยู่ ผมชุดเต็มกระเป๋าแดง โอ้ยผีเหี้ย
วิ่งไปละ
วิ่งถือหม้อคุณบอลตัวเสื้อแดงใช่ปะ
ใช่ใช่เสื้อแดง
ไอ้เหี้ยนะคือมาเก็บศพแต่ถ้าที่ผมเห็นตอนแรกคือไอ้ตัวที่วิ่งไปตัวแรกอะที่ผมบอกว่าไม่ได้วิ่งกลับมามันไม่มีปืนเว้ย คือวิ่ง
เฮ้ยผมเจอแล้วไปนั่นนะ
และไอ้เหี้ยนี่วิ่ง
ดีมอาตายหัวแตก
สวย
สวย
เล่นคุมเชิงไว้
เพื่อน
ดีมาอยู่ไหน
มาเก็บปืนเพื่อนมาเก็บปืน กำแพงตรงเก็บเต็นท์
ไม่เป็นไรค่อยๆเล่น
กำแพงเลยเหรอ
ตาย สองไอ้ผู้หญิงชุดแดง
สวย เดี๋ยวผมมูฟไป
มีตัวหนึ่ง
ผีมันจะเซิร์งผมตอนเนี้ย
ชัวร์
เฮ้ยผมต้องเคลียร์ผีว่ะผมอันนี้ไม่ได้ ผมโดนผีเซิร์ง
ไม่เป็นไร
ไม่กระสุนผมมันไม่พอป้องกันตัว
สวยแล้วไม่เป็นไร
ชิว
เกิดแล้วครับแต่ว่าผมวิ่งมาจาก แตก
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ผมขออภัยด้วยถ้ามันสั้นไปเพราะว่าตอนที่ผมคัดแยกไฟล์เนี่ยมันเยอะกว่านี้นะแต่พอมาดูจริงๆเนี่ยมันมีแต่ช็อตไร้สาระแบบว่ามันแทบไม่มีอะไรเลยเสียงผมก็เบาเสียงเพื่อนก็เบามันเลยแยกออกมาได้แค่นี้จริงๆสำหรับ
มี
episode นี้ต้องขออภัยด้วย
ตรง
เอาไว้เจอกันใหม่ episode หน้าเดี๋ยวเราจะไปบุก raid บ้านคนกันหรือต้องบอกว่าไป counter raid แล้วก็ไป raid ต่ออีกทีนึงสำหรับวันนี้เราฟรีดาสวัสดีครับฟักเกม ฟัก